อ่ะ
อ้าววันนี้ทำอะไร
ยำมังคุดค่ะ
กินตามตังกรูนะครับ น้ำยำ ผสมไว้แล้ว
น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา น้ำมะนาว แค่นั้นแหละ
ตามรส
สามรสชิมเอา ใครกินเปรี้ยวก็เติมเปรี้ยวนะคะ แล้วก็นี่คือกุ้งกับหมูบด กุ้งกับหมูบด ที่เราลวกไว้แล้วนะคะ มาใส่เลยนะ
ปกติต้องไปกินที่จันทบุรีนะ
ร้านครัวจันทรนะคะ แต่ตอนนี้มังคุดมันเยอะ
ใช่
เราก็อยากลองทำจริงๆแล้วอ่ะจะผิดพลาดนิดนึงก็คือว่าจริงๆต้องยำตั้งแต่เมื่อวาน
อืม
แต่เผอิญว่า อันนี้กุ้งล้างน้ำอุ่นนะคะ สองรอบแม่บอก
กุ้งเนี่ยแพงนะ
แพงมาก ล้างน้ำอุ่น
<laughs>
สองรอบนะคะ แล้วก็บีบน้ำให้สะอาด
ไม่ต้องเห็นหน้าเราเนาะ
ไม่ต้องเราไม่ได้โชว์หน้าโชว์นี่แล้วก็มังคุดนะคะนี่
แกะไว้เป็นเงี้ยนะ
แกะไว้นะคะ ก็จะมีสีสันช้ำนิดนึง แต่ก็ยังคงความอร่อยอยู่นะคะ นี่
ปกติก็จะไปกินที่ครัวจันทรโภชนาจันทบุรีนะครับ
ครัวจันทรเมื่อกี้
แล้วก็มีเจ๊รักทำให้นะ
ใช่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 
ร้านส้มตำเจ๊รักก็มี
แต่ส่วนมากอะที่เราติดใจก็คือ ครัวจันทร
ใช่
อันนี้ยำมังคุดนี่จะใส่อะไรแบบโรยผักเผือกเยอะไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราจะเน้นที่มังคุดนะ ตามปกติแล้วที่ร้านเนี่ยเขาจะใส่หมูน้อยกว่านี้ แต่นี้เราทำกินเอง
อืม
เราทำกินเองเยอะหน่อยนะคะ นี่นะ มีทั้งกุ้ง หมูมังคุด นี่
ไม่ใส่พริก
กุ้ง เดี๋ยวเราพริกโรยได้ ใครอย่าใส่พริกสีแดงนะคะ ยำมังคุดใส่สีแดงไม่สวยนะคะ ต้องสีเขียวนะ
ปกติจานนิดเดียว120 บาทนะ
แพง
เสียงสาวกเราร้องลั่นบ้านเลยครับ ดุอย่างกับหมาเลยตอนนี้
คนเลี้ยงกระดูกค่ะ
นี่
สวยมาก กุ้งเป็นกุ้ง มังคุดเป็นมังคุดค่ะ แต่หมูจะกบไปหน่อยนะคะ ขออภัยด้วย เราทำกินเองนะคะ
ง่ายๆ
กินตามตังกูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เมนูยำมังคุด
ผลไม้ตามฤดูกาล
อาหารว่าง กินกับข้าวไม่ได้นะเนี่ย ต้องกินเล่น
ขอกิ้งกิ้งกิ้ง
<laughs> อันนี้ยำมังคุดนะคะ มังคุดนี่ซื้อมาโลละ60 2 โล 120 กุ้งเนี่ย7 170 แล้วก็หมูบด
คุ้มไหมเนี่ย อิ่มเดียว ดีกว่าขับรถไปกินจันทร์
ใช่ถูกต้องถูกต้องค่ะถ้าคิดอย่างนั้นนะถ้าเราทำเป็นยำเป็นก็คือไม่ยากก็แกะมังคุดไว้ นี่มังคุดนะคะนี่ มังคุดแล้วก็กุ้งอวบๆกินตามตังกูก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมติดตามและให้กำลังใจเรานะคะช่องเล็กๆน้อยๆของเรานะคะกินตามตังกูชวนมากินยำมังคุด
งับ
ลุย ลุยและ
เขาไม่กินเผ็ดนะ
ถ้าจะกินเผ็ดต้องหั่นเม็ดพริกเม็ดซอยโรยแต่ต้องเป็นสีเขียวนะ สีแดงก็ได้สีเขียวก็ได้
มังคุดมันมีความหวานอยู่แล้วเปรี้ยวนิดๆอมเปรี้ยวนิด
แล้วแต่เราเลยยำยังไงก็ได้
ๆสามรส สะใจตรงหมูบด
ตามปกติที่ร้านเขาใส่นิดเดียว เขาจะเน้นมังคุดกับกุ้งแต่เรา อันนี้เราทำกินเองค่ะ แต่ตัวเนี้ย ถ้าไม่มีไม่ต้องใส่แพง
กุ้งโลละ600อ่ะ
แปด
เหรอ ขอกินมือซ้ายนะ
แม่หวงด้วย
อร่อยมาก
ทำเองกินเอง อร่อยค่ะ
ผมยังไม่ได้เข้าไปเยี่ยมพี่น้องเลย คอมมันอยู่อีกห้องหนึ่ง
ย้ายมานอนอีกห้อง
ผมไม่ได้เล่นมือถือไง
อ๋อต่อกินกับกุ้ง <laughs> กำลังมาพูดว่ากินกับกุ้งยัง ไม่ต้องพูดแล้ว
อร่อย
อร่อยเนาะ ครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกของเรา
ปกติหลังหน้าร้อนทุกปีต้องไปจันทบุรีนะ
3 ปีมาแล้ว
ปีแล้วไป
อ๋อ
ขี่รถขึ้นสไลด์ขึ้นรถสไลด์ แต่ปีนี้โควิดของขายไม่ดีเลย ปีที่3แล้วนะครับ
แย่มาก แต่ก็อยู่ได้ค่ะ
อยู่ได้ ไม่มีหนี้นะครับอยู่ได้ จ่ายค่าเทอมค่าหอลูกอย่างเดียว
สู้ๆเนาะ ทุกคน
เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ส่งลูกอยู่นะครับลูกเล็กให้อภัย ก็ยังไม่ถึงเวลา
ทำกินเลยพี่น้องเมนูนี้ ยำมังคุด อร่อยแซ่บๆใส่หอมแขกนะคะ อย่าใส่หอมใหญ่เด้อ แล้วแต่เนาะ ไม่ต้องแนะนำสูตรใครสูตรมันนี่สูตรบ้านกินตามตังกู
ผมเป็นคนไม่ทานเปรี้ยวนะ
เปรี้ยวไหม
สามรสเปรี้ยวเค็มหวาน
เรากลัวเปรี้ยวมากเลย ถ้าเปรี้ยวแล้วจะบ่น
เปรี้ยวยอมเลย
ไม่สู้เลย <laughs> ถอดใจเลยตั้งแต่คำแรก นึกถึงลูกสาวไปโรงเรียน
อดกิน
บอกว่าวันเสาร์เดี๋ยวแม่ทำให้หนูใหม่นะบอกเออได้
เปิดเรียนตามปกติแล้วนะครับ
ดีใจ
ดีใจมาก
ไม่มีสงกรานต์สักที
ใช่ ทำไมมันไม่ค่อยเข้าปากเลยวะ หนวดเนี่ย จะโกนตอนลูกรับปริญญานะครับ สัญญาไว้ว่าอย่างนั้น <laughs> ไม่รู้จะทนไหวป่ะ
แล้วก็เริ่มทนไม่ไหวแล้ว
แพ็กยุบยิบยุบยิบแล้วเนี่ย
<laughs> เป็นคนขี้ร้อนไง
ใช่เป็นคนขี้รำคาญ
แล้วมาไว้แบบนี้ก็เลย ไม่โอเค
เป็นเมนูทานเล่น
ใช่ฉันจะบอกทานเล่น แต่ทำพูดไม่เป็นพูดไม่ถูก
อิ่มอ่ะ
อิ่ม เรายังไม่อิ่ม เรากินเป็นเพื่อนเขา อุ่นราดหน้าไว้แล้วค่ะ เมื่อเช้านี้ ตีอะไรนะซัดข้าวมาแล้ว
ตีสี่
ซัดข้าวมาแล้วก็ อะไรนะต้มถ้วยหนึ่ง เรากินมื้อเดียวนะทุกคน
สายกินนะใครน้ำหนักขึ้นมั่ง
ขึ้น
3 กิโลนะครับ
<laughs> ขนาดทำงานหนักนะ เนาะ
ขนาดทำงานเหงื่อออกเยอะนะขึ้น3 กิโล อืม
ผักอันนี้อร่อยมาก
เดี๋ยวเรากินนี้
เขาเรียกอะไรนะ
เขาเรียกว่าอะไรผ้าข้าวโพดหรืออะไรหรือยังไง ไม่เข้าใจ10 บาท
ร้านตรงนั้นนะ
อืม
เราก็ชอบแต่มันหวานไป
ก็โรยน้ำตาลมาแล้วไง
อ๋อ
อืม
แบ่งกันกินค่ะ อืม
อร่อย
อร่อย ง่ายๆ อร่อยอร่อย อิ่มแล้วเนี่ย จบจุบไป
จบแล้ว
จบแล้วแต่ขออีกตัวหนึ่ง กินตามตังกูก็ขอฝากพี่น้องทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมเราขอฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเราสองคนด้วยนะคะ กินตามตังกรูไม่มีคนดู กรูก็ต้องกินนะคะ
ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย